สวัสดีครับ อยู่กับผมวิถีอีสาน นี่เรามายามหนูป่าอ้อย ยามกันสามคนสี่คนครับ
ไม่ทำงานครับ
หมายเลข 1 กลับปกติครับ หมายเลข 2 ก็ปกติ ไปกินเหยื่อนะ ตามเคย
โอ้ย ไม่ใช่
เด้ง ฮะ
อ๋อ มีตัวครับ มีตัว
เอ้า มีแต้มครับ
ตัวนี้เป็นเหยื่อข้าวโพดนะครับ
เอาถ่ายเลยครับ
เอ้า หลุดไปแล้ว
ฮะ
โอ้ ยังไม่หลุดครับ
เป็นหนูพุก หนูครัว
เป็นหนูครัวน้อยครับ อ่ะ ไม่ต้องถ่ายตอนนี้
อ้าว
แต้มครับ เหยื่อข้าวโพดครับ กับน้ำยา 6G ของลูกจ้างอิสระ
ขอขอบคุณลูกจ้างอิสระนะครับ
เออ กัดเลย
แห้นมือ แห้นมือ
ตัวเป็นอย่างนี้
แข็งครับ
หนูครัว
ข้าวโพดก็หาไม่พ้อ
เปลี่ยนเหยื่อครับ
เลือดเลยครับ
เลือดกำลังสูบฉีด
สาม โอ้ หมายเลข 3 อยู่เหมือนเดิมครับ
ไหน
ยังไม่มีแต้มนะครับ
ไม่มีแต้ม เหยื่อข้าวโพด หลังที่ 4 เฮ้ย นกว่ะ
หลังที่ 4
หลังสี่หาบ่พ้อ นี่ครับ หลังที่ 4
มีการปกติ
ปกติครับ ดูหลังที่ 5 นะครับ
สี่มันนอนนะครับ หลังที่ 5
ปกติ
อ๋อ ยังครับ
เลข 6
อันนี้หมายเลข 6
นี่เลข 6 เรายังอยู่นะครับ อยู่ดีไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง นี่ครับ เลข 6 อีกอันหนึ่ง โอ้โห ขี้ใต้ยังอยู่ครับ
เหมือนเดิม ยังไม่มีตัว
เลือดเลย นี่เป็นเหยื่อขี้ใต้ครับ ไอ้แผง
ขี้ใต้ โอ้
เป็นเหยื่อขี้ใต้ของ
นี่เป็นไอ้แผงครับ
เป็นเหยื่อขี้ใต้ของลูกจ้างอิสระครับตัวนี้
เหยื่อ 6G
6G ครับ
ยกเลยครับ ยกเลยครับ ยกไอ้แผงนะครับ
นี่นะครับ เป็นเหยื่อขี้ใต้ของลูกจ้างอิสระ ตอนนี้กำลังลุ้นคันที่ 7 ครับ
ดูตัว
ของลูกจ้างอิสระนะครับ
ไหนโชว์น้ำยาที่ตัว
นี่น้ำยา 6G ของลูกจ้างอิสระ
แล้วก็
ใช้ได้ผลครับกับขี้ใต้ ถ้าหนูไม่ค่อยกินเหยื่อครับ เพราะหมายนี้คนมาดักกันเยอะ แต่ไม่ค่อยได้ ทั้งดักทั้งยิง
10 อยู่ดีครับ
17 แบงค์ฟาว โอ้ ขี้ใต้
ขี้ใต้
แสดงว่าวิ่งผ่านเนาะ
12 นี่ก็ยังอยู่ดีครับ 13 13 ก็ยังอยู่ดีนะครับ มันมีกี่หลังจะหยวก 13 หลังเลย วัดหมดยัง หมดยัง หลังของใครเนี่ยอันเนี้ย โอ้โห ของใครล่ะ ไม่รู้ นี่ของเจ๊หยวกนี่หว่า ฮะ ธงใครเต็มเลยวะ
มีหมายเลขไหม
ไม่มี
ธงเก่า
ธงเก่าทำไมไม่กลับอ่ะ ไม่กลับมาเลย
ไปบอยบอย
กลับ เอ นี่ไป
มาดูตรงนี้
หนูติดไหม
ไม่รู้
กลับแปลงด้วย
ลั่นแล้วลากไปติดหญ้าเต็มเลยวะ
เขียดยิงซะดีมั้ง
มีไหม เฮ้ย ต้องมีดิ
นี่ไงเขียวปือเลย เหตุการณ์ปกติเลย
นั่นน่ะ อีกอันหนึ่งอะ ไปบอย ไปบอย
เขาลืมยามดิ ตรงนี้ โอ้ อยู่ปกติเลย
โอ้ ลั่นอันหนึ่งว่ะ ลากหญ้าเต็มเลย
ดูเหมือนว่าช่างหยวกได้แล้วนะครับ สาย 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 เสียงอยู่สาย โอ้โห กับใครวะตรงเนี้ย หอมลืมเล็มยาปะพนุ่มตัวหยวก 16 ปกตินะครับ นี่ของพี่บอยมั้งเนี่ย แม่งถือปากไปเป็นแล้ววะ